สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวตั้มพามาเบิ่ง เอ่อ น้ำผึ้งที่มันเป็นไขนะครับ มีวิธี บ่ให้น้ำผึ้งที่มันเป็นไขนะครับ ให้มันกลับมาเป็น เป็นน้ำผึ้งคือเก่านะครับ จากที่มันเป็นไขเป็นตอนแบบนี้นะครับนี่ครับ มันเกิดจาก เราเอาไปแช่เย็นเนาะถือความเย็นมันก็สิเป็นไขแบบนี้ครับ นี่คือน้ำผึ้งแท้นะครับ สังเกตน้ำผึ้งแท้นี่มันจะเป็น เป็นเขาเอิ้นหยังคล้ายๆตะกอนนะครับนี่ เป็นบุ้นๆอ่ะเนี่ยเป็นบุ้นๆเอิ้นก็บ่ถูกครับนี่สิเป็นลักษณะนี้ครับขาวๆขุ่นๆเป็นเนื้อครีมนะครับ นี่คือน้ำผึ้งแท้ครับแบบนี้ วิธีการก็เอาน้ำใส่เลยครับ น้ำใส่พร้อมกับขวด น้ำผึ้งใส่พร้อมกันเลยครับ ต้องใส่ตอนที่น้ำมัน อุณหภูมิบ่ทันหลายนะครับ เอาใส่พร้อมกันเข้าไปเลย ชึบนี่นี่ครับประมาณนี้ตั้งไว้เลยนี่ครับ หม้อสีดำเนี่ยจักหน่อยครับ นี่ เดี๋ยวเรามารอชมครับว่ามันจะได้ผลอีหลีบ่ นี่คือวิธีของผมเองนะ สามารถเอาไปใช้ได้ครับ ลองพิสูจน์กันเบิ่ง จากน้ำผึ้งที่มันเป็นไขมันสิกลับมาเป็นน้ำผึ้งคือเก่าบ่ เดี๋ยวมารอลุ้นครับ ตอนนี้น้ำยังบ่ทันเดือด เดี๋ยวรอชมตอนท้ายครับ ครับท่านผู้ชมครับอัปเดตอีกรอบครับผม นี่ครับ เริ่มเป็นน้ำนะครับผมจากที่เป็น อ่าเป็นไข่เนาะนี่ครับ ลองเอาไปใส่กันเบื้องหน่อยครับนี่เริ่มเป็นน้ำสีเหลืองๆขึ้นมาแล้วครับเริ่มหายเป็นไข่แล้วครับ ต้องรออีกสักแป๊บครับ อันนี้เปิดฝาไว้นิดนึงนะครับเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีแรงดันอากาศนะครับนี่ เปิดฝาไว้นิดนึงนี่ครับ เริ่มเปลี่ยนสีละ โอเคครับเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งค่อยมาเบิ่งกันอีกครั้งนึงครับ นี่ครับเบิ่งสี การเปลี่ยนแปลงครับ น้ำเดือดแล้วเริ่มเป็นแล้วครับ เริ่มเป็นสีน้ำผึ้งแล้วครับไข่เริ่มหายละ นี่ต้องรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ได้ผลแน่นอนครับเอาไปลองใส่กันเบิ่ง ชู เอามาลุ้นกันครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านี่ว้าว สวยหรูอ่ะขอจะตั้งนิดนึง นี่ครับได้ผลจริง นี่ครับวิธีทำก็บ่ยาก ใส่น้ำกับขวดตั้งลงไปเปิดฝาครับต้มน้ำให้มันเดือด รอมันละลายอย่างเดียวครับผมนี่โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตั้มเด้อครับผม โอเคครับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับผม สุดยอดครับ